สร้างกำลังใจให้ตัวเราเอง บางครั้งคนเราก็อ่อนแอ บางครั้งคนเราก็เข้มแข็ง แต่สองสิ่งนี้มีในช่วงชีวิตของทุกๆคน ในขณะที่เราอ่อนแอ เราสามารถสร้างกำลังใจให้ตัวเราเองได้ เมื่อเรารู้สึกเศร้าสร้อยเสียใจ หรือหดหู่ในชีวิตในบางช่วงของชีวิต โค้ชเคยเป็นคนแบบนี้ล่ะค่ะ เคยหดหู่ในชีวิต เคยเศร้าเหงาในชีวิตด้วยปัญหา ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานชีวิตครอบครัว หรืออะไรก็ไม่ได้ดั่งใจในชีวิต โค้ชเองค่ะ ใช้วิธีที่จะลุกออกจากปัญหา โดยการพาตัวเองไปสูดอากาศดีๆ ไปเห็นต้นไม้ และไปนั่งสงบสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ถามตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อเราเจอปัญหาความผิดหวังที่มันไม่ได้ดั่งใจของเรามีอะไรบ้าง เมื่อโค้ชได้คำตอบแบบนั้นค่ะ โค้ชก็ลุกขึ้นมา แล้วก็แก้ไขปัญหา เพราะว่าเราจะไม่นั่งอยู่จมปักนาน เพราะการจมปักนานทำให้หน้าเราเศร้าหมอง ทำให้ดวงตาเศร้าสร้อยไม่มีรอยยิ้ม นี่แหละค่ะ คือการที่จะลุกออกมาในการให้กำลังใจตัวเอง หาเหตุผลให้ตัวเองให้ได้ หาคำตอบให้ตัวเองให้ได้ เมื่อโค้ชถามตัวเองและเจอคำตอบ โค้ชรีบลุกออกมาค่ะ ไม่ติดอยู่กับปัญหาความเศร้าสร้อยนาน เพราะว่าจะทำให้พลังงานลบๆอยู่ในตัวเราเยอะ แล้วจะทำให้ไอเดียเราไม่มี ทำให้ความคิดสร้างสรรค์เราไม่มี เราลุกออกจากปัญหาจากสาเหตุของความเศร้าสร้อยของความไม่ได้ดั่งใจ โดยการลงมือทำและบอกกับตัวเองว่าฉันจะทำอะไรบ้าง ฉันจะไปต่อชีวิตฉันอย่างไร และฉันจะก้าวไปอย่างไร ฉันจะดูแลตัวเองฉันอย่างไร นี่แหละค่ะคือก้าวแรกที่โค้ชลุกออกจากปัญหา มาเป็นการสร้างสิ่งที่ดีให้กับชีวิตตัวเราเอง เราลุกขึ้นมารับผิดชอบตัวเองกันนะคะ แค่ความรู้สึกแล้วบอกกับตัวเอง แบบนี้ก็ถือว่ารับผิดชอบตัวเองแล้วค่ะ และนี่จึงเป็นที่มาของการที่ให้กำลังใจตัวเอง ด้วยคำพูดดีๆ ด้วยคำถามที่ดีเพื่อจะเจอคำตอบให้กับตัวเองค่ะ